โหนี่ก็หนึ่งอิ่มนะคะทำเขาเรียกผัดมาม่าใส่เห็ดดีไหมคะ
ใช่ ครับโอ้โหนอมแนมมากเลย
โอ้ <laughs> มันไม่ยากเหรอ
เขามีการแปรรูปที่มันหรูหรากว่านั้น
เห็ดใส่ไข่อะผัดเห็ดใส่ไข่ <laughs> หนูคิดออกสองเมนู
เดี๋ยว พี่จะทำพิซซ่าให้กิน
พิซซ่าเลยเหรอคะ
พิซซ่าหน้าเห็ด
หลังจากที่ฟางฝากตัวเป็นศิษย์พี่ตั้นปราชญ์ชาวบ้านที่อายุน้อยที่สุด ได้เรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆของเกษตรทฤษฎีใหม่ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่การบริหารจัดการน้ำและการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เราจะไปเรียนรู้กันต่อกับเทคนิคการเพาะเห็ดกันเลยค่ะ ตอนที่เจอพี่ตั้นเนี่ยคือไม่เชื่อเลยว่าพี่ตั้นเนี่ยเป็นปราชญ์เพราะว่ายังดูยังหนุ่มยังแน่นอยู่ตอนนี้พี่ตั้นอายุเท่าไหร่แล้วคะ
34
34เป็นปราชญ์ที่อายุน้อยที่สุดไหม
ก็ถือว่าเป็นป่าที่อายุน้อยที่สุด
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยเลย ซึ่งตอนที่ไปอบรมกับปราชญ์ของประเทศเนี่ยก็คือเราอายุน้อยที่สุดเขาจะเรียกกันว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาตรงนี้มาตรงนี้ใช่
ค่ะ ไอ้หนุ่มเหรอ <laughs> แล้วเวลาเราไปให้ความรู้คนอื่นเนี่ยเขาเชื่อว่าเราเป็นปราชญ์ไหมคะ
นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงการแสดงศักยภาพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
present ในเรื่องของการเป็นผู้นำต่างๆเราจะเป็นอันดับต้นๆในการแสดงสปิริตตรงนี้และเราก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ในหลักความเป็นจริงของเรา
อืม ค่ะ
และสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริง เขาบอกว่าดอกอะไรที่มันจะโตทันดอกเบี้ย
โอ้ ค่ะ
ดอกเห็ดตัวนี้แหละจะโตทันดอกเบี้ย
อา
ตั้งหน้าตั้งตาแล้วว่าจะเอาดอกเห็ดน่ะ มารบดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นที่พ่อแม่กู้หนี้ยืมสินมาก็เลย ทำฟาร์มเห็ดขึ้นมาครั้งแรก
ค่ะ แล้ววันนี้เรากำลังจะทำอะไรคะ
เราจะมาเข้าสู่ขบวนการผลิตก้อนเชื้อเห็ด
ผลิตก้อนเชื้อเห็ด
เพราะที่นี่เด่นในเรื่องเห็ด
อ
ก็จะต้องเรียนืรู้เรื่องเห็ดด้วย
ม อืม
นอกจากจะเป็นปรมาจารย์ในเรื่องของโคกหนองนาแล้วก็จะต้องเป็นปรมาจารย์ในเรื่องของเห็ดด้วย
ค่ะ อา ก่อนอื่นที่เราจะลงมือทำค่ะฟังอยากรู้ที่มาของอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดก่อน
เลือกที่จะทำฟาร์มเห็ดเพราะว่าเห็ดเนี่ยมันเจริญเติบโตทุกๆ4ชั่วโมงแล้ว
4 ชั่วโมง
ใช่แล้วมันก็จะมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญคือเห็ดเนี่ยื
อ ม
มันทำงานในที่ร่ม เราไม่ชอบตากแดดไงเราไม่ร้อนด้วย
อ๋อเราไม่ร้อน
และที่สำคัญคือมันบริหารจัดการ เห็ดเนี่ยมันได้หลากหลาย
ค่ะ
ทั้งผลิตก็ได้แปรรูปก็ได้ทำหลักการตลาดมันก็ได้มันก็เลยทำให้
อืม
เราอยู่ใกล้บ้านด้วยแล้วเราก็สามารถสร้างโรงเห็ดด้วยไม่ต้องใช้พื้นที่มากแต่ได้ผลกำไรมาก
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่จะต้องเอาเรื่องเห็ดเนี่ยมาเป็นพระเอกในศูนย์การเรียนรู้ใช
พระเอกของงานก่อน่ใช่ไหมคะแล้วเรามีเห็ดพันธุ์อะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็มีนางฟ้าภูฐานนางรมฮังการีเห็ดขอนเห็ดลิ้นจือ
อ่า
แล้วก็จะมีเห็ดหูหนู
ค่ะ
เห็ดโคนน้อย
อุ้ยเยอะนะเนี่ยเจ็ดละ
ประมาณนี้แต่เราจะทำหลากหลายช่วงของสภาพอากาศแล้วก็ช่วงฤดูของเขาจะมีเห็ดตระกูลร้อนกับเห็ดตระกูลเย็นเห็ดตระกูลหนาวว่าจะทำช่วงไหน
<laughs> ค่ะ โอ้ แล้วความรู้เรื่องการเพาะเห็ดเนี่ยพี่ตั้นไปเรียนมาจากไหนคะ
ตอนแรกเนี่ยเราไปศึกษาจากอาจารย์ยู
อาจารย์ยูค่ะ
ใช่เป็นพี่ของอาจารย์ทูบ
ค่ะ
ก็คือ YouTube นั่นเอง
โอ้ยเราก็ตั้งใจฟังอ๋อเป็น
ไปศึกษาจาก YouTube
YouTube ก่อน
ใช่ก็ไปดูว่าเขาทำยังไงตอนแรกยังทำไม่เป็นหรอก
หนู เทปสองแล้วหนูก็ยังไม่เชื่อว่าพี่เป็นปราชญ์อยู่ดีโอเคดูจาก
เสร็จแล
YouTube ก่อน
้วเราถึงจะเข้าไปที่ฟาร์มเห็ดที่เขาทำกัน
อ่าค่ะ
แล้วก็ไปตะร่อมให้เขาเนี่ยมาหาเราที่บ้าน
อืม อืม
ว่าเอ๊ะตรงนี้มันทำยังไงนะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเราก็เลยได้สูตรการผลิตก้อนเชื้อเห็ดมา1สูตร
ค่ะ
แต่พอมาทำ ของเราเองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ
อืม เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรเนี่ยบริบทแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันวัตถุดิบก็ไม่เหมือนกันก็เลยจำเป็นจะต้องมาดัดแปลงให้วัตถุดิบเหมาะสมกับพื้นที่ของเราแล้วก็สภาพอากาศของเราให้มากที่สุด
ค่ะ
ก็เลยดัดแปลงสูตรเป็นสูตรสมบูรณ์แบบของอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดเลย
อ๋อ
แล้วก็ ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ
1คือ YouTube 2คือฟาร์มเห็ด
ค่ะ
3คือลงมือปฏิบัติ
ลองผิดลองถูกเอง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เอาความผิดพลาด
ค่ะ
ที่เราทำครั้งแรกๆเนี่ยมาเป็นครูครั้งที่2เอาครูครั้งที่2มาเป็นอาจารย์ครั้งที่
อืม ค่ะ
3เอาอาจารย์ครั้งที่3มาเป็นผอ.ครั้งที่ 4 ใช่เราก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
เป็นผอ แต่ใหญ่กว่าผอรู้ไหมว่าคือใคร
ใคร
เมียผออีกทีนึง
ถูกต้อง
<laughs> โอเค ขั้นตอนแรกของการทำ
ขั้นตอนแรก เราจะต้องผสมขี้เลื่อยแล้วก็สารอาหารทั้งหมดเข้าด้วยกันวันนี้เราจะใช้สูตรขี้เลื่อยไม้ยางพารา50กิโล
ค่ะ ครึ่งสูตร
ครึ่งสูตรก็จะต้องตัดออกครึ่งหนึ่ง
อืม
เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องเปิดเครื่องก่อน
เปิดเครื่องก่อนอ่ะอันนี้ไว้นี่ก่อน
เดิมทีเนี่ยเราจะใช้มือผสมเอง แต่ด้วยเรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะทุ่นแรงไปได้เยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะทุ่นเวลาด้วย
อืม
จากเดิมเนี่ยจะต้องผสมเองประมาณ
อืม
1 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ
10 นาที
อ๋อ ใช้เครื่องเลย
ใช่ เทได้เลย ค่อยๆเท ระวังมันจะฟุ้งนิดนึง
อ่า โอ้ พอน้ำเขาเริ่มจับตัวแล้วขึ้น
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องมาทดสอบว่าความชื้นเนี่ยได้หรือเปล่า
ค่ะ มันเริ่มเป็นก้อนแล้วนิดนึง เอาอีกไหมคะ
อีกเลยครับ
อ่า
ต่อไปเราก็ต้องมาทำการเช็ค
ค่ะ
ว่าเราจะปั้นก้อนได้หรือยัง
อืม
ก็ต้องดูว่าความชื้นของขี้เลื่อยเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า ก็ใช้การกำดู
ค่ะ กำ
แล้วก็ปล่อย
จึ๊ด
เนี่ยได้เป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเข้าสู่ขบวนการอัดก้อนแล้วก็ปั้นก้อน ถึงจะไปเข้าสู่ขบวนการนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือผสมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วต่อไปคือ
หมักเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเข้าสู่ขบวนการอัดก้อนเชื้อ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องทำ ข้าวฟ่างมีหน้าที่ นำถุงใส่กระบอกให้เรียบร้อย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็นำก้อนเชื้อที่อยู่ด้านซ้ายมือออกมาวางไว้ด้านข้างของตัวเอง เปิดสวิตช์ได้เลยครับถ้าพร้อม เดี๋ยวพี่จะมีหน้าที่ใส่ขี้เลื่อยให้
โอเคหนูเปิดเลยนะ
ไม่ต้องกลัวว่าขี้เลื่อยจะหมดใช่
เอานะคะ มา หนึ่ง
โอเค
อุ๊ย
ได้
อุ๊ย
ปกติ
<laughs>
พับถุงเล็กน้อยแล้วก็ช้อนเข้าไป
อ่า อ่า โอ้ย
นี่รับจ็อบพิเศษไหม
<laughs> เร็วไหม ถือว่าเร็วไหม
เร็วมากครับถือว่าใช้ได้เลย
อ่ะ
เดี๋ยวพอเราอัดก้อนเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วขบวนการต่อไปก็คือเราจะต้องไปปั้นก้อน
ปั้นก้อน
ไปอัดจุกใส่ฝา
ค่ะ อ่ะ พอเราแพ็คมาเป็นถุงอย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
เราก็จะเข้าสู่ขบวนการปั้นก้อนเชื้อ
ปั้นก้อนเชื้อ
เริ่มแรกเราก็จะต้องทำการปั้นก้อนเชื้อมือข้างหนึ่งมือที่ถนัดเราต้องปั้นด้วยแล้วก็อัดไปด้วย
ค่ะ อัดเหรอคะอัดด้วยกันอ๋อกระทุ้งเขาอย่างนี้เหรอคะ
อัดเนี่ย กระทุ้งแต่ไม่ต้องกระทุ้งมากจนเกินไปแล้วเราก็ปั้นก้อน เพื่อให้ทรงเนี่ยเขามนสวย
ค่ะ
เวลาเราคายมาเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นเหมือนทรงภูเขาแหลมๆ
อ่า
เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ากึ่งกลางที่เราจะทำการใส่คอขวดเนี่ย
ค่ะ
ใส่ออกมาแล้วก็จะได้กึ่งกลางพอดีพร้อมที่จะทำการดึงก้อน
อ๋อ อันนี้คือทีมงานใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ เป็นทีมงาน นี่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยเนี่ย
วัยรุ่นอย่างเลยนี่ใช้แรงงานผู้เยาว์ใช่ไหมคะเนี่ย อ่า
เนี่ยนะครับก้อนก็จะมีความมนสวย
อ่าโอ้ยนี่สวยกว่า <laughs> อันนี้ก็ต้องเอาไปนึ่งอีกทีหนึ่ง
โอเคใช้ได้โอเค ใช่เดี๋ยวเราก็ไปเข้าสู่ขบวนการนึ่งอีกทีหนึ่ง
พอเราทำมาเป็นแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
เราก็จะเข้าสู่ขบวนการนึ่งก้อนเชื้อเราก็จะต้องเอาก้อนเชื้อเนี่ยใส่ไว้ในตะแกรงหนึ่งตะแกรงจะใส่ได้12ก้อน
12 ก้อน
ใช่เราจะต้องไปนึ่งด้วยอุณหภูมิ ความร้อน100องศาเซลเซียส
โหเรานึ่งแก๊งเนี้ยเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราต้องการให้ก้อนเนี่ยเขาบริสุทธิ์ปราศจากเชื้อโรค
เป็นการฆ่าเชื้อ
เป็นเหมือน sterile ให้ตัวก้อนเชื้อเนี่ยพร้อมที่จะทำการหยอดเชื้อ
อ๋ออ่ะยกได้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราก็จะยกไปแล้วเราก็นำมาใส่
โหอันนี้คือ หม้อนึ่ง
ใช่
เตานึ่ง
เตานึ่ง
ใหญ่มาก ลงมาเลยลงมาเลย
เดี๋ยวเรา
เป็นที่ต่อ
จุดเตาแล้วก็ทิ้งไว้6ชั่วโมง
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค
ได้ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งก้อนเห็ดเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วเราปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็จะต้องมาเข้าสู่ขบวนการหยอดเชื้อ วันนี้เราจะหยอดเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐาน
เห็ดนางฟ้าภูฐาน
ใช่ เราก็จะยกตะแกรงออกมา
ค่ะ
จริงๆเราก็จะต้องลำเลียงเนี่ยไปอีกห้องหนึ่งแต่อันเนี้ยเราก็จะสาธิตให้ดูว่าวิธีการหยอดเชื้อที่ถูกต้อง
ค่ะ
ลมนิ่งลมไม่เดินแล้วก็มีบรรยากาศที่ปิดเพราะว่าเราจะป้องกันพวกเชื้อโรคต่างๆที่จะลอยเข้ามาอยู่ที่เชื้อเห็ดแต่เราก็จะมีวิธีการหยอดโดยการฆ่าเชื้อจากแอลกอฮอล์
อ๋อ ค่ะ อ๋อเราต้องมีอะไรบ้างมีแอลกอฮอล์
อันดับหนึ่งก็คือ แอลกอฮอล์ 70%
ค่ะและอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นหัวเชื้อ
หัวเชื้อ
เป็นหัวเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานที่เขาใช้เม็ดข้าวฟ่างเนี่ย
โอ้ยนี่ชื่อเหมือนกันเลย
มาเป็นตัวลำเลียงเชื้อเห็ด
อ่า
ให้เชื้อเห็ดเนี่ยไปเกาะอยู่ที่เม็ดข้าวฟ่างเวลาเขาเกาะแล้วเขาก็จะเป็นสีขาวๆเต็มไปหมดมันก็จะแน่นเราก็จะต้องไปตีกับยาง
ค่ะ อืม
หรือกับล้อรถอะไรต่างๆก็ได้เพื่อให้เขาแตกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันเวลาเรามาหยอดเชื้อเราก็จะหยอดสะดวก
ค่ะ ค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้ อ๋อ
หยอดต่อ1 ก้อนก็จะอยู่ประมาณ 20-30 เม็ด
ค่ะ โอเค
แล้วเราก็ปิดฝาแต่ขั้นตอนแรกเราจะต้อง1คือฉีดแอลกอฮอล์
ลุยกันเลย อืม
มือทั้งสองข้างแล้วก็ ฉีด ตัวหัวเชื้อด้วยแล้วก็ฉีดที่ก้อนเชื้อด้วย
โอ้เรียกว่าฆ่าเชื้อให้ทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วก้อยเนี่ย
ค่ะ
เอาสำลีออกมาสำลีนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดเพราะเวลาเราหยอดเชื้อไม่หมดเราก็ยังเอาสำลีเอามาใส่ไว้เหมือนเดิมได้ใช่แต่ถ้าเอาไปวางไม่ได้ติดเชื้อโรค
อุดได้เลยอ๋อ อ๋อเราต้องเหน็บไว้ตลอด
ใช่ก็จะถืออยู่อย่างนี้เวลาเราหยอดเชื้อเราก็รีบเปิดแล้วก็หมุน
ค่ะ
ไปแล้วเราก็รีบปิด
อ๋อ เดี๋ยวเชื้อโรคเข้าใช่ไหมคะ
หมุน รีบปิด
อืมเรียกว่ามันจะเต็มจุพอดีเลยเนาะเวลาเราเท
ใช่แล้วก็ปิดให้เรียบร้อย
ประมาณ 20-30เมล็ด
ใช่
อ๋อแล้วพอเราหยอดเมล็ดเสร็จยังไงต่อคะ
หยอดเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปเข้าสู่ขบวนการบ่มเชื้อเห็ดในระยะเวลา 30-35 วันเพื่อให้เชื้อเขาเดินเป็นเส้นใยสีขาวๆอ่ะเดินเต็มก้อน
อ่าสถานที่ก็ต้องปิดอีก
เสร็จแล้วก็เข้าไปสู่โรงเรือนเปิดดอกเพื่อที่จะเปิดดอกเห็ดออกมา
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะดูดิ <laughs> ใหญ่เท่าหน้าเลยอันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
อันนี้นางฟ้าภูฐานที่เราหยอดกันไปเมื่อกี้
นางฟ้าภูฐาน
ใช่ แต่นางฟ้าภูฐานเนี่ยเราเก็บขายแม่ค้าไปช่วงเช้าหมดแล้ว เราก็เลยเหลือนางลมฮังการีซึ่งพร้อมที่จะเก็บได้
อืม
เวลานี้พอดีเลย
อ๋อเขาต้องเก็บเย็นเหรอคะ
เขาจะเก็บ
นางลมฮังการี
ทุกๆ4 ชั่วโมงเหมือนกันแต่ช่วงเย็นเนี่ยเขาจะได้เวลาเก็บอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
เห็นไหมเขาจะเจริญเติบโตเนี่ย
โอ้โห เยอะมาก
ตั้งแต่เหรียญ5เป็นเหรียญ10จากเหรียญ10เป็นฝาปลากระป๋องจากฝาปลากระป๋องเป็นฝางอกระป๋องอันนี้น่าจะได้ฝางอกระป๋องแล้ว
โอ้โหนี่เงาะกระป๋องเลยไหมคะใหญ่มาก
ใช่ อันนี้ก็จะเหมาะกับการนำไปแปรรูปไปแกง
อืม
แม่ค้าก็จะชอบซื้อ
พันธุ์นี้ใช่ไหมคะโอ้
ใช่
แล้ววิธีการเก็บเห็ดเนี่ยเก็บยังไงคะพี่ตั้น
วิธีการเก็บเนี่ยมันไม่ยากเลยแต่เราจะต้องมีวิธี
อ่ะเดี๋ยวหนูช่วยถืออันนี้
เริ่มแรกเราจะต้องดูดอกเห็ดที่เหมาะสมก่อน
อืมอันนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยเป็นฝากระป๋อง
เราต้องดูยังไงฝาฝาปลากระป๋อง
ที่ขนาดฝาปลากระป๋องเป็นต้นไปเนี่ยเก็บได้เลย
โอเคลงมือโลดอุ้ย
ตอนนี้น่าจะเก็บได้ประมาณ 90% แล้ว
เก็บได้เกือบทุกอันแล้วนะเนี่ย
การเก็บเราก็จะต้องจับก้อนเชื้อส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยในการประคองก้านแต่อย่าให้โดนดอกมากเพราะว่าดอกเขาจะแตกราคาจะตก
ค่ะ อืม อ่า
ยกซ้ายยกขวายกหน้ายกหลังยกขึ้นยกลง เขาก็จะออกมา
อุ้ยหลุดมาแล้ว
เห็นไหมเขาก็จะมีเป็นขี้เลื่อยติดมาด้วยแต่ถ้าเราทิ้งไว้โดยที่ไม่ตัดตูดออก
ค่ะ อืม
ดอกเขาก็จะเจริญเติบโตไปอีก
อ่า
เพราะฉะนั้นพอเราได้ไปเราจะต้องใช้มีดเนี่ยตัดตูดทำความสะอาดให้เรียบร้อย
เฉือนปลายเขาออกใช่ไหมคะ
ใช่
โหนี่ก็หนึ่งอิ่มแล้วนะคะทำเขาเรียกผัดมาม่าใส่เห็ดดีไหมคะ
ใช่ ครับโอ้โหหน่อมแนมมาก
โอ้
เด็กอ่ะ
<laughs> เด็กไปเหรอมันไม่ยากเหรอ
เขามีการแปรรูปที่มันหรูหรากว่านั้น
เห็ดใส่ไข่อะผัดเห็ดใส่ไข่ <laughs> หนูคิดออกสองเมนู
เดี๋ยว พี่จะทำพิซซ่าให้กิน
พิซซ่าเลยเหรอคะ
พิซซ่าหน้าเห็ด
โห
เป็นพิซซ่าที่เราจะต้องใช้แป้งสดของเราเนี่ยในการรีดในการปรุงของเราเองแล้วออกมาเป็นพิซซ่า
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะได้กินืชีสยืดๆพร้อมกับดอกเห็ดกรอบๆด้วย
อ ม จริงเหรอโอ้ยหิวละไปค่ะหนูไม่เชื่อหนูต้องพิสูจน์อีกรอบนึง
โอเค
วันนี้พี่พาคือแฟนของพี่ตั้นใช่ไหมคะผู้อยู่เหนือกิจการเห็ดทั้งมวล
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้คือเราเอาของคือเห็ดอันเนี้ยมันอยู่ในฟาร์มอยู่ละ
ใช่ค่ะ
นำมาแปรรูปเป็นอื่นๆเราแปรรูปเพื่ออะไรอะคะ
ใช่ แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า
แปรรูปเป็นอะไรบ้างคะพี่พา
อันดับแรกคือเป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ1โลเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณ1,000
อืม
บาท
โอ้
ใช
จริงเหร่อคะ
ใช่ค่ะ
เอาละอุ้ยจาก60
ใช่
ขยับพุ่งตัวปี๊ดเป็น 1,000 เลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีอย่างอื่นก็คือเค้กกล้วยหอมเห็ด
ค่ะ เค้กกล้วยหอมเห็ด
ใช่ ซึ่งเราอ่ะจะไปมีการผสมเนื้อเห็ดเข้าไปด้วย จากที่เค้กกล้วยหอมธรรมดาใช่ค่ะ
เพิ่ม texture เห็ดเข้าไป ค่ะ มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีแหนมเห็ด
อุ้ย แหนมเห็ดอุ้ยแหนมเห็ดอร่อยมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เห็ดทอดกรอบก็ได้
เห็ดทอดกรอบก็ได้ 4 อย่างละเห็ด3รสเห็ด 4รสเห็ด5 รส
เห็ดสามรส ใช่ ได้
<laughs> อ่ะเห็ด3รสแล้วอะไรอีกอะ
<laughs> ค่ะ แล้วก็จะมีอีกนี่เลยพิซซ่า
อันเนี้ยไฮ่โซมากโรยใช่ไหมคะ
ใช โรย เราโรยเพราะอะไรโรยเพราะว่าเวลาเรารีด แป้งจะไม่ติด
อ๋อก็โรยบนนี้เลยอ๋อโรยบนนี้ใช่ไหม
โรยบนนี้ก็ได้
เป็นอย่างนี้
ใช่ แล้วก็รีด
แล้วก็รีดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เราอย่าเพิ่งลงน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งนะ เรารีด
ทานี่ก่อนเลย
นี่
มะเขือเทศละเลง
ซอสซอสพิซซ่า ใครชอบ เห็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเห็ดสดนะ ถ้าใส่อะก็คือเป็นเห็ดทอดกรอบก็ได้
โอ
ลาบเห็ดอะไรก็ได้ เรามาใส่ได้เป็นหน้าพิซซ่า
้ ค่ะ แล้วแต่เราชอบว่าเราชอบ่
ใช
ผิวสัมผัสเขาแบบไหนใช่ไหมเอามาใส่
ใช่ค่ะเห็ดทอดกรอบอะไรเงี้ยเราเอามาใส่ได้
โอ้นี่เป็นเกือบจะมังสวิรัติใช่ไหมคะเผื่อใครไม่ชอบ
ใช่ค่ะก็เคยมีที่แบบมาทำแล้วทำเป็นมังสวิรัติก็อร่อย
ทานเนื้อสัตว์เนาะ แล้วก็อันนี้ด้วย
นี่ วางไปก่อน
อันนี้ก็มาจากสวน อุ้ยแล้วสีเขาดีมากเลย2ใบ
ใช่ แล้วเราก็จะนำไปอบ ถ้าเป็นพิซซ่าสดก็คือ
ค่ะ
เราจะอบอยู่ประมาณ 20 นาที
แล้วเดี๋ยวเราไปอบอีก 20 นาทีได้กินกันเลย
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกัน
<laughs> ไปเลยค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการประกอบอาชีพคือเราจะต้องเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจากการที่ว่าเราเอาทฤษฎีแล้วมาปฏิบัติเลยได้การแปรรูปต่างๆมากมายนี่เขาเรียกว่าเข้าถึง
ก็สอนเรื่องแมลง เรื่องการเลี้ยงสัตว์ เรื่องการปลูกผักค่ะ
ก็สอนพวกสวนครัวพวกสวนผักอะไรครับ
โอ้โหพี่ตั้นเป็นคนที่ใจดีครับแล้วก็แก ชอบนะครับให้ความรู้ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็น ผู้สันทัดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับพี่ตั้นนะครับก็ช่วยโรงเรียนมาอย่างยาวนานครับ ก็ได้แกเป็นแรงอีกแรงหนึ่งครับให้กับโรงเรียนครับ
เขาก็ได้ทำศูนย์เรียนรู้ของเขาก็มีพวกต่างประเทศมาเยอะแยะก็ช่วยชุมชนก็ให้ทำรายได้กันใครทำอะไรเป็นก็ทำมา
เขาทำดีที่นี่ดีเขาให้มาก็มาแล้วก็ทำเห็ดทำอะไรก็มาช่วยเขา
ถ้าไปเป็นวิศวกร ก็ไกลพ่อไกลแม่พ่อแม่ป่วยก็ไม่ได้ดูแล ถ้ามาทำงานตรงนี้ ทำดีๆก็มีเงินหมุนอยู่ ก็ได้อยู่กับพ่อกับแม่
ภูมิใจเยอะเลย คือเขาทำได้อะ บางครั้งเราเบรกเขานะเราบอกว่า แต่เขาบอก ให้เชื่อเขาเถอะเขาไปได้ เขาทำได้เขาก็ค่อยๆทำ โดยที่มีเราเนี่ยคอยช่วยเสริม เขาบางทีเนี่ย เขาสอนนักเรียน นักเรียนมาทำโครงงานมหาลัยอ่ะไม่เคยได้ตังค์สักกะหลึงเลยนะ เขาสอนฟรีหมด หลายๆมหาลัยที่เข้ามาทำโครงงานบางทีสัมภาษณ์กันเป็นครึ่งวันบางทีเราก็บ่นกันนะโอ้ยเด็กมาแล้วไม่ได้ตังค์แม่ขาดทุนคือกำไรพูดอย่างเงี้ยขาดทุนคือกำไรการให้อ่ะเดี๋ยวเราจะได้กลับมาเองเขาจะพูดอย่างนี้ประจำ
เราตระหนักอยู่ตลอดเวลาคือ เราไม่อาจที่จะเดินไปคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตั้งปฏิญาณตนเองว่าเราจะไม่เดินนำหน้าชุมชน แต่เราจะเดินไปพร้อมๆกับชุมชน
ค่ะ
เราจะเดินเคียงข้างไปพร้อมกับทุกๆคน
อืม
ทุกๆคนมาเรียนมาศึกษามาเรียนรู้กับเรา และเขาก็ได้อาชีพไป เติบโตไปพร้อมๆกัน
อืม
สร้างครอบครัวใหม่ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
คือเรามี100ก็อยากให้ทุกคนมี100เหมือนกัน ตรงนี้มันเปรียบเสมือนเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เล่มหนึ่งเลยเล่มหนาๆเลยที่รวบรวมองค์ความรู้ของศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ไว้อยู่ใน QR code ที่นี่แล้ว
เพียงใบเดียวเราก็สามารถหาข้อมูล
ใช่ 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 อันนี้ร่วมทำกับนักศึกษา มหาลัยราชมงคลธัญบุรี ครับจัดทำเป็น QR code เพื่อให้คนที่เขาเข้ามาเนี่ยบางทีมาแล้วไม่เจอพี่ไง
ค่ะ
แต่อยากได้ความรู้อยากได้องค์ความรู้ก็ให้มาสแกน QR code ตามจุดต่างๆที่ได้ติดไว้ก็จะได้รับองค์ความรู้เหมือนกับพี่เนี่ยได้ไปบรรยายให้เขาฟังเลย
สแกน QR code แล้วถ้าสมมติว่าทุกคนค่ะเอาองค์ความรู้ที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ไปใช้ในชีวิตของตัวเองมันจะดีขึ้นได้ยังไงคะ
ก็ถ้าทุกบ้านทุกครัวเรือนหรือทุกชุมชนเนี่ยนำในรูปแบบของทฤษฎีใหม่ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนำทฤษฎีบันได9ขั้นนำไปสู่ความพอเพียงความยั่งยืนไปปรับใช้เป็นแนวทางนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตนำศาสตร์พระราชา5ระดับ ไปอยู่ในชีวิตของตัวเองนำหัวใจ
อืม
ไปสู่ชุมชนของตัวเองให้ได้เนี่ย
ค่ะ
พี่บอกได้เลยว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จอย่างน้อยทุกคนก็จะต้องมีทั้งความสุขมีทั้งรายได้แล้วก็รอยยิ้มที่สำคัญคือเราจะได้ความมั่นคงทางอาหารกลับคืนมาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ว่ารวยไม่ได้รวยได้ตามฐานะตามอัตภาพตามความสามารถของตัวเองแต่ทุกๆการดำรงชีวิตจะต้องมีสติ
อืม
มีความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเดินทางสายกลางอย่างมีสตินำความรู้ไปใช้ในรูปแบบของคุณธรรมที่ควบคู่กันไปแล้วเราก็จะรับการเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆกรณีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้
อืม อืม อืม
ครับ
อืม ฟางได้เรียนรู้ทฤษฎีต่างๆมากมาย และสุดท้ายก็ได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริง คือการมีความสุขในทุกวัน และความสุขที่แท้จริง คือการที่ได้ใช้ชีวิตที่ดี ร่วมกับคนในครอบครัว ร่วมกับคนในชุมชน เกิดเป็นความสุขวงกว้าง เป็นความสุขที่ยั่งยืน ที่ไม่จำเป็นต้องออกไปสรรหามันจากที่ไหนเลยค่ะ